This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
โดยปกติแล้วเนี่ยครับจักรวรรดิที่มีขนาดใหญ่และครองอำนาจมายาวนานนับร้อยปี ก็จะถือว่ามีสัดส่วนในการขับเคลื่อนประวัติศาสตร์โลกมาอย่างต่อเนื่องเสมอๆเลยนะครับถ้าลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้ามีจักรวรรดิที่ครองอำนาจยาวนาน 600 ปี กินพื้นที่ใน 3 ทวีปนะครับอันได้แก่ที่เอเชีย ยุโรป และก็แอฟริกา กินพื้นที่ที่มีอยู่ในโลกในปัจจุบันมากกว่า 10 ประเทศ แถมเป็นประเทศที่อยู่ในความขัดแย้งและเป็นประเด็นใหญ่ๆของโลกจำนวนมากมายจักรวรรดินั้นครับย่อมควรค่ากับการศึกษาเอามากๆและจักรวรรดิที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่จักรวรรดิใดละครับเป็นจักรวรรดิที่มีคนเรียกร้องมามากเลยว่าอยากให้ไล่เลียงประวัติศาสตร์ของจักรวรรดินี้และนั่นก็คือจักรวรรดิออตโตมันหรือว่าจักรวรรดิอุสมานียะนี่แหละครับ จริงๆแล้วรายการของเราเนี่ยนะครับเคยเรียบเรียงประวัติศาสตร์ออตโตมันไปบ้างแล้วครับในช่วงต้นๆ แต่ว่าการเข้าใจประวัติศาสตร์ของออตโตมันเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะให้สมบูรณ์แบบต้องเข้าใจบริบทแวดล้อมของออตโตมันไปด้วยเพราะออตโตมันในฐานะที่เป็นจักรวรรดิใหญ่ครับมีปฏิสัมพันธ์ทางการเมืองกับโลกใบนี้กับจักรวรรดิสำคัญอื่นๆท่ามกลางบรรยากาศแห่งการแข่งขันการขยายอิทธิพลของจักรวรรดิอื่นๆนอกจากนี้นะครับยังคาบเกี่ยวกับกรอบเวลาสำคัญนะครับในวิวัฒนาการของโลกไม่ว่าจะเป็นช่วงของเรเนซองส์การปฏิวัติวิทยาศาสตร์การปฏิวัติอุตสาหกรรมทั้งสองระลอกเลยการเรียบเรียงประวัติศาสตร์ออตโตมันท่ามกลางบริบทโลกท่ามกลางบรรยากาศที่กระดานหมากรุกโลกนั้นมีการเดินหน้ากันแบบ dynamic นี้ทำให้ออตโตมันตอนปลายนั้นเป็นเพียงแค่เบี้ยหมากของมหาอำนาจ และการที่จะทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ลึกซึ้งได้มากขึ้นเราจะต้องศึกษาประวัติศาสตร์ของเขาแบบสมบูรณ์แบบรอบด้านและณเวลานี้ขอพาทุกท่านไปสู่จักรวรรดิออตโตมันครับ ออตโตมันเองเคยถูกหยิบยกขึ้นมานะครับเป็นองค์ประกอบของประวัติศาสตร์ยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 15 หนึ่งในจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์โลกนะครับก็คือการที่ออตโตมันนั้นสามารถเอาชนะสงครามและช่วงชิงกรุงคอนสแตนติโนเปิลเหนือจักรวรรดิไบเซนไทน์ได้ตอนนั้นก็เป็นปีคริสตศักราช 1453 ครับภายใต้การนำของสุลต่าน Mehmed II หรือที่ก็เรียกกันว่า Mehmed the Conqueror การยึดครองกรุงคอนสแตนติโนเปิลของสุลต่าน Mehmed II นั้นคือการ mark จุดเริ่มต้นนะครับของยุคเรเนซองส์และยุคแห่งการสำรวจโลกครับเพราะว่าคอนสแตนติโนเปิลซึ่งเป็นราชธานีของจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือว่าโรมันตะวันออกนั้นคือหนึ่งในเมืองที่มีการรวบรวมหนังสือศิลปวิทยาการของอารยธรรมกรีกและโรมันเอาไว้เป็นจำนวนมากที่สุดเมื่อคอนสแตนติโนเปิลครับอยู่ภายใต้การคุกคามจากออตโตมันทำให้หนังสือและตำรามหาศาลจากพื้นที่นั้น ถูกเคลื่อนย้ายไปยังทิศตะวันตกนำไปสู่ยุคแห่งการเกิดใหม่ของศิลปวิทยาการการฟื้นฟูตัวของอารยธรรมกรีกและโรมันจนนำไปสู่ยุคเรเนซองส์ที่มีศูนย์กลางนะครับที่สาธารณรัฐฟิออเรนตินาหรือว่าฟลอเรนทีนหรือฟลอเรนซ์ในยุคตระกูลของเมดิชี นอกจากนี้ครับการที่ออตโตมันนั้นยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์ ทำให้ความหวังชาวยุโรปในการที่จะเดินทางไปยังอินเดียและจีนผ่านทางแผ่นดินเหมือนกับที่มาโคโปโลเคยทำสำเร็จมาก่อนต้องยุติลงไปด้วยครับเพราะว่าอิทธิพลของออตโตมันที่ครองพื้นที่ตั้งแต่คาบสมุทรบอลข่านคาบสมุทรอานาโตเลียสู่เอเชียกลางตามรอยทางสายไหมนั้นถูกปิดตายโดยจักรวรรดิออตโตมันไปด้วย ดังนั้นการครอบครองพื้นที่คอนสแตนติโนเปิลของออตโตมันคือการบีบให้ชาวตะวันตกครับที่โดยปกติแล้วในช่วงนั้นก็จะมีความฝันในการเดินทางไปยังตะวันออกไกล ไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือเป็นจีนที่พวกเขาถือว่ามีความร่ำรวยจากการที่พวกเขานั้นรับรู้มาจากการเดินทางของมาโคโปโล จำเป็นต้องหาเส้นทางเลือกในการเดินทางไปยังดินแดนในฝันและนั่นคือการเดินทางไปทางทะเลครับไปยังแผ่นดินที่พวกเขาต้องการตามหาดังนั้นการยึดครองคอนสแตนติโนเปิลของออตโตมันคือจุดเริ่มต้นแห่งยุคสำรวจโลกหรือว่า The Age of Discovery ทีนี้กลับมาดูที่ตัวจักรวรรดิออตโตมันกันบ้างครับ พวกเขาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นนักรบชาติพันธุ์เติร์กหรือว่าเซลชูกเติร์กจริงๆแล้วพวกเขาสถาปนาราชวงศ์อุสมานียะเนี่ยมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1299 ครับโดยโอสมันกาซีซึ่งเป็นชื่อตั้งต้นนะครับของจักรวรรดิอุสมานียะอุสมานียะก็คือชื่อ original ของพวกเขาแต่ฝรั่งเรียกว่าออตโตมันนะครับการขยายอำนาจของอุสมานียะเริ่มต้นในเอเชียกลางครับต่อมาพวกเขาไปตั้งฐานที่มั่นครับที่คาบสมุทรอานาโตเลียท่านอาจจะถามว่ามันอยู่ตรงไหนคาบสมุทรนี้ก็คือพื้นที่นะครับของตุรกีปัจจุบันที่อยู่ในพื้นที่ของภูมิภาคเอเชีย หลังจากนั้นพวกเขาขยายอิทธิพลต่อเนื่องครับไปยังคาบสมุทรบอลข่านมีการตั้งเมืองหลวงที่2ที่เมืองอาดริโนโปลที่อยู่ที่ตะวันตกสุดเลยของจักรวรรดิพูดง่ายล้ำเข้าไปสู่คาบสมุทรบอลข่านใกล้ๆกับประเทศบัลแกเรียนั่นแหละครับ น่าจะเรียกได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นก็คือพื้นที่ยุโรปตะวันออกในวันนี้แหละครับ ก่อนที่จะมาเผด็จศึกเมืองที่ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญของโรมันตะวันออกได้ในปี 1453 ด้วยความที่พวกเขาครับคือมหาอำนาจอันดับที่1โลกในเวลานั้นพวกเขายังคงขยายอิทธิพลต่อมาช่วงที่ถือได้ว่าพีคที่สุดของจักรวรรดิออตโตมันครับก็คือปี 1520 ถึงปี 1566 ภายใต้การปกครองของสุลต่านสุไลมานที่มีชื่อนะครับฝรั่งตั้งให้ว่าสุไลมาน the Magnificent ในช่วงนั้นพื้นที่ที่พวกเขาครอบครองครับคือคาบสมุทรบอลข่านคิดไม่ออกครับก็คือคาบสมุทรที่เป็นที่ตั้งของยุโรปตะวันออกครับ โดยพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็จะไปจรดพื้นที่เขตอิทธิพลของราชวงศ์ฮับสบวร์กของออสเตรียฮังการี เทียบดูแล้วถ้าเป็นแผนที่ปัจจุบันดินแดนที่พวกเขารุกรานเข้าไปนั้นประกอบไปด้วยกรีซ บัลแกเรียโรมาเนียอัลเบเนียบอสเนียมอนเตเนโกรมาซิโดเนียเซอร์เบียในปัจจุบันอยากให้ท่านจำชื่อของประเทศเหล่านี้และแผนที่เอาไว้นะครับเพราะว่ามันมีความสำคัญครับ ไปดูการขยายอำนาจทางตอนใต้กันบ้างพวกเขาลงใต้ครอบครองพื้นที่แอฟริกาเหนือก็คือชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนตอนใต้ รวมพื้นที่ประเทศปัจจุบันได้แก่อียิปต์ลิเบีย โมร็อกโก ตูนิเซีย และอัลจีเรีย ในขณะที่ทิศตะวันออกครับ พวกเขาครอบคลุมพื้นที่เมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ที่ฝรั่งคริสเตียนในยุคสงครามครูเสดเรียกว่าพื้นที่เลวองต์ อันได้แก่ซีเรีย เลบานอน เหนือคาบสมุทรอาระเบีย จรดพื้นที่เมโสโปเตเมีย ลงใต้มานะครับที่พื้นที่เฮยาส หรือฝั่งทะเลตะวันตกของคาบสมุทรอาระเบีย ติดกับทะเลแดง ก็คือซาอุดิอาระเบียในปัจจุบันบางส่วน ขึ้นเหนือนะครับไปยังจอร์แดน และครอบครองคาบสมุทรไซนายด้วย ตอนเหนือของพวกเขาชนทะเลดำครอบครองคาบสมุทรไครเมีย ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี่แหละครับ ความโดดเด่นของพวกเขาอุสมานียะหรือออตโตมันนั้น ไม่ใช่แค่แสนยานุภาพนะครับที่มีทหารกองหน้าคือทหารราบจานิสซารีท่านนึกไม่ออกจานิสซารีก็คือซามูไรญี่ปุ่นแหละครับใช้เทคนิคการรบแบบเดิมนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นทหารกองหน้าในการขยายอิทธิพลของออตโตมัน ศิลปะการปกครองของพวกเขาถือได้ว่าไม่ด้อยใครนะครับพวกเขามีการพัฒนาระบบการศึกษาเพื่อทำให้ชนชั้นปกครองพวกเขามีความสามารถในการไปบริหารรัฐอาณานิคมหรือที่เรียกกันว่าเอยาเลตที่มีอยู่มากมายให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียกภาษาอังกฤษครับในยุค British Empire การศึกษาพวกออตโตมันหรืออุสมานียะเริ่มต้นด้วยการสร้าง Colonial Administrator หรือผู้บริหารกิจการอาณานิคม กลับมาที่บริบทโลกกันบ้างครับอย่างที่บอกนะครับว่าจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิออตโตมันถ้าเริ่มต้นตั้งแต่ยุคสุลต่าน Mehmed II แล้วเนี่ยนะครับในปี 1453 ยุโรปครับอยู่ในช่วงก้าวกระโดดทางวิทยาการ เพราะว่าพวกยุโรปนั้นก้าวเข้าสู่ยุคเรเนซองส์ครับตามด้วยยุคแห่งการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ วิทยาการ จะพบว่าในยุคนั้นนะครับวิทยากรคนสำคัญของโลก ที่เรียกกันว่า polymath ก็คือคนที่เก่งรอบด้านนะครับก็จะเกิดมาในยุคนั้นหลายคนทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสโคเปอร์นิคัส กาลิเลโอกาลิเลอีเซอร์ไอแซคนิวตัน เรเนเดการ์ตว่าง่ายๆนะครับว่า 300 ปีนับตั้งแต่ที่ออตโตมันนั้นครอบครองคอนสแตนติโนเปิลกลับกลายเป็นจุด springboard นะครับการก้าวกระโดดของวิทยาการของโลกยุโรปที่มีการพัฒนาวิทยาการอย่างรุดหน้าและนำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมระลอกที่ 1 เริ่มต้นปี 1750 และการพลิกโลกคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมในระลอกที่ 2 คือโดยประมาณปี 1850 ในยุคนั้นครับยุโรปเองสามารถสร้างเครื่องจักรกลได้แล้วพวกเขามีรถไฟที่สามารถขนคนจำนวนมากข้ามภูมิประเทศได้แล้วใน speed ที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ยุโรปครับมีเรือกลไฟที่สามารถขนคนข้ามพื้นที่ใน speed ที่เร็วไม่แพ้กับรถไฟบนดิน พวกเขามีโทรเลขเพื่อติดต่อสื่อสารข้ามภูมิประเทศเป็นหลักพันไมล์ได้ภายในเวลาอันสั้น พวกเขามีเทคโนโลยีอาวุธในสเกลที่เป็นอุตสาหกรรม ถ้าเรามองจากมุมในวันนี้เราจะเห็นว่าวิวัฒนาการเทคโนโลยีเป็นเรื่องปกติแต่ท่านมองกลับไปในยุคดังกล่าวนะครับว่าการวิวัฒนาการอย่างก้าวกระโดดของชาวยุโรปนั้นเป็นสิ่งที่คนในภูมิภาคอื่นๆของโลก ไม่ได้รับรู้ไปด้วย ดังนั้นมีความหมายว่าพวกเขาจะไม่เคยรู้เลยว่าชาติยุโรปนั้นวิวัฒนาการไปไกลขนาดไหน คำถามที่น่าสนใจครับช่วงที่ยุโรปพัฒนาแบบก้าวกระโดดในกรอบเวลาประมาณ 300-400 ปีนั้นและมหาอำนาจอย่างออตโตมันเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ต้องยอมรับครับว่าพวกเขามิได้มีวิวัฒนาการในจังหวะเดียวกันกับสังคมยุโรป พวกเขายังคงใช้องค์ความรู้เดิมๆ เทคนิคการสงครามแบบเดิมๆ ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่เคยพัฒนาเลยดังนั้นครับมันก็ไม่แตกต่างไปจากเหล็กกล้าที่มันขึ้นสนิมประกอบไปด้วยความใหญ่โตของตัวจักรวรรดิเองครับที่ประกอบไปด้วยชาติพันธุ์ต่างๆมากมายแตกต่างหลากหลายบรรดาอาณานิคมของออตโตมันเองเริ่มต้นแข็งข้อและประกาศตนเป็นเอกราช เริ่มต้นจากกรีซนะครับซึ่งถือได้เป็นศัตรูคู่อาฆาตเลยนะครับของออตโตมัน พวกเขาประกาศเอกราชได้ในปี 1832 หลังจากทำสงครามกันมา 11 ปีตั้งแต่ปี 1821 จำกรีซเอาไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกเขาจะกลับมาเอาคืนออตโตมันทั้งต้นทั้งดอกส่วนได้คืนแค่ไหนเดี๋ยวว่ากันนะฮะ ในฐานะที่ออตโตมันเองเป็นจักรวรรดิใหญ่ครับการประกาศเอกราชของรัฐบริวารมีความหมายว่ามันกลายเป็นอาหารอันโอชะและโอกาสอันยิ่งใหญ่ของมหาอำนาจอื่นๆที่อยากที่จะเข้าไปบั่นทอนความมั่นคงของออตโตมันด้วย ดังนั้นสงครามประกาศเอกราชของกรีซจากออตโตมันกองทัพเรืออังกฤษและกองทัพเรือฝรั่งเศสก็ได้เดินหน้าเข้าไปให้ความช่วยเหลือกับกรีซอยู่ด้วยและสมรภูมิที่มีชื่อว่าสมรภูมินาวาริโนซึ่งเป็นสมรภูมิใหญ่ในการประกาศเอกราชของกรีซนั้นถือได้ว่าตัดทอนแสนยานุภาพของออตโตมันที่ณเวลานั้นถือว่าล้าสมัยอยู่แล้วให้กลับย่ำแย่ลงไปอีก หลังจากกรีซมีการประกาศเอกราชก็ตามมาด้วยเซอร์เบียครับในปี 1835 นอกจากนี้ครับปาชามหะเม็ดอาลีซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้สูงศักดิ์ซึ่งถูกออตโตมันนั้นแต่งตั้งให้ไปครอบครองอาณานิคมอียิปต์ที่อยู่ทางตอนใต้ของจักรวรรดิออตโตมันนั้น ประกาศไม่ยอมขึ้นกับออตโตมันในทางพฤตินัยพวกเขาไม่ยอมฟังคำสั่งจากสุลต่านที่คอนสแตนติโนเปิลอีกต่อไปแล้วแม้ว่าในนามนั้นเอยาเลตอียิปต์ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออตโตมันก็ตามแต่ สุลต่านผู้ครอบครองอำนาจในเวลานั้นครับก็คือสุลต่านมามุดที่2นะครับระหว่างปี 1808 ถึง 1839 และอับดุลเมจิดที่ 1 ในปี 1839 ถึง 1861 ตระหนักดีนะครับว่าออตโตมันกลายเป็นคนแก่ที่เขี้ยวเล็บนั้นเริ่มผุกร่อน ถ้าหากว่าไม่ยอมปฏิรูปแล้วก็มีหวังว่าออตโตมันคงจะต้องล่มสลายลงในเวลาอันใกล้จึงริเริ่มการปฏิรูปประเทศและเรียกโครงการปฏิรูปในครั้งนั้นว่า Tanzimat Tanzimat นั้นแปลว่า organize การบริหารจัดการนั่นเอง ในช่วงเวลาที่จักรวรรดิกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆครับพระองค์ทรงมีพระขัตติยมานะ ยกเลิกระบบแกนหลักของสังคมออตโตมันยกเลิกระบบทหารแบบเดิมนั่นก็คือกองทหารจานิสซารีซึ่งเป็นนักรบซึ่งถือได้ว่าเป็นหัวหอกของออตโตมันนะครับที่พาจักรวรรดิของพวกเขาครองความเป็นมหาอำนาจโลกแต่ต้องยอมรับครับว่าการรบในยุคแบบโบราณของจานิสซารีที่ใช้คมทวนคันธนูหอกดาบปืนคาบศิลามันคือสิ่งโบราณไปแล้วสำหรับศตวรรษที่ 19 ถ้าหากว่าไม่ยอมยกเลิกระบบนี้เท่ากับเป็นการปิดโอกาสในการพัฒนากองทัพสมัยใหม่ ถึงแม้จะมีแรงเสียดทานไม่น้อยครับแต่ว่าพระองค์ทรงยุบเลิกหน่วยทหารจานิสซารีนี้ลงไปในปี 1826 แต่ว่าครับภัยคุกคามความมั่นคงในโลกยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคแรกนั้นมันมาถึงออตโตมันเร็วเกินกว่าที่ออตโตมันนั้นจะสามารถที่จะรับเอาไว้ได้ เพราะออตโตมันนั้นมีเวลาสั้นเกินกว่าที่จะสามารถสร้างกองทัพให้เข้มแข็งเพื่อรับมือกับภัยคุกคามเหล่านี้โลกตะวันตกเฝ้ามองออตโตมันอยู่นะครับและทราบดีว่าถ้าเกิดว่าอยู่บนกระดานหมากรุกอดีตครับออตโตมันเป็นม้าเป็นขุนแต่ปัจจุบันนี้ออตโตมันเป็นแค่เบี้ยหมากบนกระดานหมากรุกโลก ด้วยการที่ออตโตมันนั้นมีเวลาค่อนข้างสั้นมากครับในการที่จะปฏิรูปกองทัพ ในช่วงเวลานั้นเองมหาอำนาจฝรั่งขาวก็ดีมหาอำนาจรัสเซียจากตอนเหนือเองพยายามในการที่จะขยายอิทธิพลของตัวเองเข้าไปในพื้นที่ออตโตมันซึ่งในเวลานั้นเริ่มต้นระส่ำระสาย ออตโตมันเองครับถือได้ว่าเป็นจักรวรรดิที่มีความหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาติพันธุ์เองก็ดีในเรื่องของศาสนาเองก็ดีในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ชาวคริสต์ไม่ว่าจะเป็นแคทอลิกออร์โธดอกซ์ในพื้นที่ปาเลสไตน์ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในรัฐบริวารของออตโตมันนะครับเรียกร้องความเท่าเทียมเท่ากันกับประชากรที่เป็นชาวมุสลิม ด้วยเหตุนี้เองครับมหาอำนาจฝรั่งขาวเองครับมองว่าจุดนี้จะเป็นโอกาสในการที่จะเข้าไปแทรกแซงกิจการภายใน ในยุคนั้นฝรั่งเศสในรัชสมัยพระเจ้านโปเลียนที่ 3 ก็แสดงอิทธิพลของตัวเองด้วยการเข้าไปให้การสนับสนุนชาวแคทอลิกในพื้นที่จักรวรรดิออตโตมัน ในขณะที่พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 1 แห่งรัสเซียก็ทรงมีพระทัยตรงกันละครับ เดินหน้าเข้าไปให้การสนับสนุนชาวคริสต์ออร์โธดอกซ์ในปาเลสไตน์กลายเป็นว่ารัฐบริวารของออตโตมันในเวลานั้นกลายเป็นชนวนแห่งความขัดแย้งของชาวยุโรป ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสิ่งนี้ครับมันดูเหมือนเป็นแค่น้ำผึ้งหยดเดียวที่ปาเลสไตน์แต่มันกลายมาเป็นสิ่งที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ศูนย์ที่ชาวโลกเขาเรียกกันเพราะสิ่งนี้ครับมันนำไปสู่ชนวนสงครามของสงครามไครเมียที่เกิดขึ้นในปี 1853 ถึง 1856 ซึ่งถือได้ว่าเป็นสงครามใหญ่ของโลกครั้งแรกในยุคหลังปฏิวัติอุตสาหกรรมระลอกที่ 2 ด้วยและสงครามนี้เองครับที่ถือได้ว่าเป็นสงครามที่พาออตโตมันดำดิ่งลงไปกว่าเดิม พวกเขาจบสงครามลงในครั้งนั้นด้วยการเป็นฝ่ายชนะ แต่มันนำไปสู่ปรากฏการณ์ลูกโซ่ที่พวกเขานั้นเกือบจะสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินในเวลาต่อมา
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.